ประชุมงานมุทิตาจิตคุณครูโรงเรียนวังไกลกังวลค่ะ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมชัยพฤกษ์โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ฝั่งปฐม นายชุมพลโชคสุชาติอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมงานมุทิตาจิต คุณครูวังไกลกังวลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพลตำรวจตรีณรงค์รัตน์พิชัยณรงค์ เลขานุการสมาคม นายธนพลเชียงโชติ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลมัธยมศึกษาโรงเรียนวังไกลกังวล คณะครูโรงเรียนวังไกลกังวล คณะกรรมการศิษย์เก่าโรงเรียนวังไกลกังวล และสื่อมวลชน ร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง สำหรับวาระการประชุมครั้งนี้ ที่ประชุมรายงานการประชุม สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวลเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าของสถานที่การจัดงานมุทิตาจิต คุณครูโรงเรียนวังไกลกังวลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฝ่ายต่างๆอีกครั้ง ดังนี้ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายสถานที่ ฝ่ายเสียงและการแสดง ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม ฝ่ายการจราจร ฝ่ายต้อนรับปฏิคม ฝ่ายการเงิน ฝ่ายจัดหาผู้ให้การสนับสนุน ฝ่ายจัดทำของที่ระลึก และได้หารือความพร้อมของการจัดประชุมเลือกคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวลชุดใหม่ การแสดงเพลงมาร์ชโรงเรียนวังไกลกังวล กำหนดจัดงานพร้อมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ฝั่งมัธยม โดยเริ่มลงทะเบียนการประชุมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จัดการประชุมเวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา จะเป็นกิจกรรมวันมุทิตาจิตศิษย์วังน้อมวันทาบูรพาจารย์ มีอดีตครูหลายท่านที่ตอบรับร่วมกิจกรรมมุทิตาจิต อาทิคุณครูสายสวัสดิมงคล ปัจจุบันท่านมีอายุ เก้าสิบเก้า ปีและมีอายุมากที่สุด และอดีตครูใหญ่โรงเรียนวังไกลกังวล คุณครูประสิทธิ์เขียวอิ่ม คุณครูมันธนาแสงสี และศาสตราจารย์เพ็ญศรีกาญจโนมัยศิษย์เก่าดีเด่น นักเรียนทุนพระราชทานคนแรกโรงเรียนวังเป็นต้น